ใจเสียงค่ะล่า EP ล่าสุดก็เลิศนะคะ
แบบคำ
เขาบอกว่ากลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
กลับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มาแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
feedback
ดีใจดีใจแล้วก็แปลว่าติดตามกันมานะครับ แล้วก็ ก็มีความสุขที่ได้ทำซีซั่นนี้มาก นะครับ แล้วก็ สั้นไปหน่อย
ค่ะ
มีแค่8 ตอน
แต่
ก็ แต่ว่ารับรองว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เขาก็จะมีพัฒนาการของเด็กเองที่เข้ามาแข่งขันเนี่ยที่ต้องโตข้ามคืนกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็ mentor ที่ตอนนี้ก็ไฟลุกแล้วแหละไฟลุกแล้วแหละแซ่บแน่นะครับฝากติดตามด้วยครับฝากด้วยนะ
ค่ะ เห็นเขาบอกว่าที่กลับมาสนุกเพราะว่าคนตัดต่อคนเก่ากลับมาทำ
โดน ดราม่าเรื่องตัดต่อนิดนึง
ก็ดราม่าอยู่แล้ว แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าเราพยายาม ให้เห็น ทิศทางใหม่ก่อน แล้วก็เป็นการปูเรื่องนิดหนึ่งกันนะเราอยากให้คนรู้จักหนึ่งผู้เข้าแข่งขันให้มากก่อน แล้วก็เป็นเพิ่มใหม่ให้มากก่อน แล้วก็ถึงจะเข้าเรื่องนี่ใจร้อนก็ไปนิดนึง
เออ
พอเข้ามาปุ๊บอยากให้ฟาดฟาดฟาด
เออ
ทุบทุบทุบอะไรอย่างเงี้ย
มันเพราะ2 EP แรกจะโดนดราม่าว่าแบบมันอ่อม
เออไม่
เออ
ไปเลย
เลิกเราด้วย
สตาร์ทติด
มัน
ก็มันต้องอย่าง
อะไรอย่างเงี้ย
แกงจืดไปหน่อยอะไร
นั้นใช่
เออ
เงี้ย
เพราะมันเริ่มแข่งขันใน EP ที่2ใช่ไหมครับแต่ปกติเรายาวไงอันนี้มีสั้นด้วยซึ่งก็คิดว่าเป็นการเรียนรู้แหละเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าอยากดูอีกนะครับ
อ๋อ
บอกกันเข้ามาได้เพราะเราจะจัดให้ในปี 2026 เต็มๆเลย
เออ เออ
ก็คือ ที่ผมเตรียมเรียกว่าแก้มือใหม่
ก็จะแก้มก็เตรียม ออดิชั่นก่อนได้ไหมอ่ะออดิชั่นทีละ step ออดิชั่นก่อนไหมคะ
ไปค่ะไปคือกันทางพี่เต้
ออดิชั่นก่อนชวนทุกๆคนมาร่วมออดิชั่นกันเพื่อปีหน้า
ค่ะ
เราจะได้รู้ว่ามีคนสนใจมากจริงๆ แล้วเราก็ตั้งไข่ได้แล้วว่าเราก็อยากทำต่อไม่อยากทำแค่ซีซั่นเดียวอยู่แล้ว
แล้วท่านมีพี่เต้ว่ามัน สมใจพี่เต้ไหมที่ทำออก
สนใจนะเอยโอเคโอเคเราโอเคเลยโอเคเลยรู้สึกว่าตรงตามที่เป้าประสงค์คือว่าอยากให้เริ่มใหม่ refresh แล้วก็ดูซิว่า ทิศทางจะเป็นยังไง แล้วมีวิสัยทัศน์คือเราอยากอยู่กับปัจจุบันก่อน แล้วดูว่าอนาคตเราจะไปยังไงต่อ ซึ่งคิดว่าไปต่อได้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้นะ
ก็คือ อีก4 EP ที่เหลือนี่คือรับรองว่าไฟลุกแน่
เดือดแน่
ก็ไฟลุกแล้วตอนนี้ก็แบบว่า
อันนี้จุดแล้วแต่มันต้อง
จุดแล้วก็ ก็ติดกว่าจะติดก็นิดนึงใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันไม่ใช่ mentor ที่นั่นอย่างเดียวคือ อย่างหนึ่งก็คือว่าพอออกอากาศปุ๊บเนี่ยพอได้ยินเสียงคนดู เนาะได้ยินเสียงแบบคนดูแบบ real time
ค่ะ
เราก็รู้สึก ฮึกเหิมฮึกเหิมอะไรเงี้ยทีมงานก็รู้สึกฮึกเหิมด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีไม่มีอะไรไม่ดีค่ะ
เออ
แล้วพี่เปลี่ยนทีมงานตัดต่อจริงๆไหมครับ
จะใช้คำว่าอะไรดีเปลี่ยนหรือว่าเป็นรัฐประหาร
โอ้โห ก็แสดงว่าเปลี่ยน
สังคายนา
แสดงว่า
ก็แสดง
อะไร
เหรอครับ
ว่าเปลี่ยน
กันดีใช้คำว่าจะใช้คำว่าอะไรกันดี
แสดงว่าติด
สังคายนาไหมคะ
คือ refresh ใหม่
สังคายนา
สังคายนา
สังคายนาก็ได้ล้างป่าช้า
ล้างให้ ล้าง
ไม่หรอกคือถ้าเราไม่มี
ฟีดแบ็ก
เด็กๆรุ่นใหม่ที่เข้ามา
ค่ะ
ทำเนี่ยเราก็จะไม่ได้แบบทิศทางอะไรใหม่ๆใช่ไหมครับแล้วตอนนี้การปูเรื่องการปูทางของเขาเนี่ยก็จริงๆก็เหมาะสมแล้วแหละแล้วก็ถูกต้องแล้วนะในความที่เรามีความสุขที่ได้ทำนะแล้วก็ เพียงแต่ว่ามันก็ถูกแล้วที่มันต้องดีขึ้นเรื่อยๆทุกๆตอนใช่ไหมครับจากนี้ไปก็ไม่มีอะไรไม่ดีละดีหมด
สาเหตุที่รักหาช้างใหม่นี่เป็นเพราะว่า
เออ
EP 1 ถึง
วาย
3
แรงเธอ
มันอ่อม
ก็พี่เต้เป็นคน
เป็นคน
จริงๆนะ
แรก
ก็พี่เต้พูดว่าจะ
สั่งให้เอาไปรัฐประหาร
refresh ใหม่อะไรครับ refresh ใหม่เป็นเพราะว่ากระแสที่มันเป็น feedback ที่แบบ 1 ถึง
คอมเมนต์
3ของหรือเปล่า
ไม่อันนี้คือ ทีมตัดต่อเรามีหลายทีมแล้วหลายคนอยู่แล้วเราก็ให้ช่วยกันตั้งแต่1 2 3และ4ก็อีกคนนึง
อ๋อเป็นแบ่ง
จะใช่แต่ว่าตอนแรกอ่ะความผิดอาจจะอยู่ที่เราเองอ่ะเพราะว่าเราคิดว่าถ้ามีเยอะไปอ่ะ เรื่องราวมันจะไม่ปะติดปะต่อแล้วเขาจะตามเรื่องไม่ได้ว่าค่ายประตูกลที่เราสร้างเอาไว้เวทมนต์ที่เรา
เออประตูคน
มีเอาไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นพี่เต้หน่อยไหมครับเราตั้งใจกลับมา
ใช่
เออ
เป็นแบบ The Face ซีซั่นใหม่แล้วแบบโดนถล่มยับมาก
นี่นะ
เยอะ
ไม่รู้เลยอ่ะไม่น้อยละครับไม่น้อยจริงๆก็รู้สึกว่า ให้เขากลับมาดูแล้วดูอีกได้ดีกว่าแล้วคุณภาพอ่ะคุณได้การันตีนะว่า แสงสีเสียง production post production อะไร มันดีกว่าเดิมอ่ะ
ได้คุย feedback แบบ
ใช่แต่ต้องให้เวลาเขาหน่อยต้องให้เวลาแล้ว digest แบบดูแบบ ดูพิจารณาหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ได้คุย feedback กับเหล่า mentor ไหมคะ
mentor ก็โดนด้วยอะไร
mentor โดนด้วย
mentor ก็โดนดราม่าเหมือนกัน
สมหน้า
ทำไมอย่างนั้น
บอกแล้วไม่เชื่อ
อ๋อ สมน้ำหน้าใครมากที่สุด
บอกแล้วไม่เชื่อไม่หรอกก็ หายไป6 ปีอ่ะก็ต้องทำใจอ่ะว่าการกลับมามันก็
อ่า ค่ะ
คนคาดหวัง
ต้อง มีแบบว่าให้เวลา นิดนึง ตอนนี้ให้เวลาแล้วได้เวลากลับมาคือได้ใจเขากลับมาได้ว่าสำคัญกว่าเพราะว่าบอกเลยนะว่าไม่ได้มาเล่นๆคือไม่ได้มาแค่ซีซั่นนี้เราอยากทำซีซั่นต่อไปในปีต่อไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
mentor ใหม่ที่อยู่กับเราเนี่ย ในยามลำบากนะเราลำบากด้วยกันได้ว่าเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน
พี่เต้จะใจอ่อนเรื่อง
ล่าสุด
EP Special ไหมครับเพราะว่าหลายๆคนบอกว่ามันโหดเกิน
มันตันไป
มันสั้นไป
ไปที่แบบว่าตัดน้องออกทีเดียวสองคนสองคนทุก week เลย
ใช่ไม่ได้แล้วสิเพราะว่า
เพราะว่าเซ็นสัญญาไว้แค่นี้
เซ็นสัญญาไว้แค่นั้นใช่ด้วย
แต่ถ้า 26นี่คือ
ไม่มี special เลยเหรอพี่
ถ้า26นี่คือจะยาวๆเลย
อะไรนะ
ถ้าปี 26
ปีต่อไป
26ยาว
สัก20 เทปเนาะพี่เต้
น่าจะยาวน่าจะยาวแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่เข้ามาประกวดนะผู้ร่วมสมัครเนี่ยเราอาจจะมีหลากหลายมากขึ้นนะ
เออ
มี The Face Senior The Face Junior The Face The Face Men อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยาก
ก็คือจะเปิดพื้นที่มากขึ้นเหรอ
ใช่ หวังว่านะครับหวังว่านะครับแต่ว่าก็นั่นแหละก็ขึ้นอยู่กับทุกๆคนขึ้นอยู่กับผู้สนับสนุนที่ อยากให้เราทำต่อหรือเปล่า
พี่เต้อยากบอกอะไรกับแฟนๆรายการที่บอกโหยหารสชาติเก่าๆโหยหาความดราม่า
พี่เต้
ถูกแล้ว
เก่าๆที่แบบ
เออ
คุณทำถูกต้องแล้วเราอ่ะต้องการรู้เราต้องการเทสว่า เรากลับมาแล้วคุณอยากให้เราไปในทางไหน
อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ทำถูกแล้วแล้วเราก็ฟัง นะแต่เพียงเราทำไม่ทันจริงๆ <laughs> เราทำไม่ทันเพราะว่ามันทำไปออกไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าก็รับรองว่ามันจะเข้มข้นขึ้น แต่ก็เขาก็จะมีกราฟของเขานะเขาก็จะมีแบบอย่างตอน4เข้มข้นขึ้นไปแล้วเนี่ยตอน5มันจะต้องเป็นยังไง เพราะว่ามันใกล้ที่จะ Final Walk แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ ต้องดูกันต่อไป
พี่เต้ค่ะอย่างล่าสุดปล่อยตัวอย่าง episode 4มาทัวร์ลงพี่แอนทองเต็มเลยค่ะว่าเด็ก
ใครตัดเด็กที่แอนอ
ใช่
ตัดเด็ก
อกหมด
แล้ว
สังหารหมู่ไง
ไป
ใช่
ค่ะ
แล้วค่ะ
เธอมาสังหาร
แล้วคอมเมนต์ก็เข้าไป
อันนี้ก็ข้องใจด้วยเหมือนกันนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราก็อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ เกิดอะไร
เฮ้ย Master Mentor เข้ามาด้วยวิสัยทัศน์และเข้ามาพร้อมที่จะให้โอกาส
ค่ะ
กับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูในตอนที่5ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้ว mentor ของแต่ละทีมเขาจะพูดว่าอะไร
ค่ะ
แต่ว่าการกลับมามันก็ยังอิงอยู่ว่ามันเป็นบทละครเต้
เออ หรือเปล่า
โอ้โหถ้าเขียนได้แบบนี้นะถ้าเขียนได้แบบนี้แบบ
มันมีสคริปต์
เรื่อยๆมันคงดีอันนี้มันแบบเหนือการบรรยายแล้วอ่ะ มันแบบไอ้นี้ประเด็นนี้
มันก็มีทุกปี
พูดซ้ำไปทุกปีทุกปี
พี่เต้รู้สึกว่าพี่แอนบทน้อยไปไหมคะหรือว่าเราอยากให้
น้อยไป
EP นี้ 5
น้อยไปที่หนูบอกเลยน้อยไปแต่ว่าก็เดี๋ยว Final Walk ว่ากัน
อ่ะเออ
Final Walk ว่ากันมาเต็ม
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์เหรอ
ก็ต้องเซอร์ไพรส์คือคาดเดาอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่เฟสตอนนี้ยังไม่รู้นะว่ามันจะยังไงเดี๋ยวดูเกมก่อนเพราะว่ายังถ่ายไม่ถึง
อ่า
ตอนนี้ถึง
ตรงนั้น
EP อะไร
ไหม
ถึง 7-8 ละถึง
อ๋อ
7-8 ละ7-8 ละใกล้จะจบแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนว่า3คนสุด4
อ๋อ
3 4คนสุดท้ายเป็นใคร แล้วก็ Final Walk เราจะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะมันยังมีอีกแคมเปญหนึ่งคือแคมเปญละครไงแคมเปญหนังอะซีรีส์อะacting
คอนเซ็ปต์แบบไหน
อะมันสำคัญมากเพราะว่าเราหานางแบบ นางงามและก็นางเอกนักแสดงใช่ไหมมันก็หัวใจสำคัญของรายการเรา
อืม
พี่เต้ละการเปรียบเทียบอะครับคน เขาบอกว่าดูนาราไปทำเวอร์ชันนั้นดีกว่า
เออกับ
เทค
กับเวอร์ชันน้อง
นารา นี่ก็ต้องมาเป็นลูกสาวฉันแล้วไหม
เอ
หล่อนจะอะไรกันนะกันหนา
อ
แต่ว่าอย่าทำดีกว่าฉันนะ
พี่เต้ว่ายังไงบ้างครับเพราะหลายคนคิดว่าแบบนาราไม่ได้มีการมาขออะไร
มาขออนุญาต
ถามไปเถอะลูก โอเคเขาเป็นครอบครัวของเราแล้วเราไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยแต่ว่าเมื่อไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อไหร่จะชวนแม่ไปออก
เอ
เห็นชวนรอบตัวใช่ไหมอะไรแล้ว
อ
ไม่
ครูล่ะ
คน
อ่า
แต่เขา cover ไง
เออเขา cover เป็นแม่
เขาเป็นผมแดง
เขาผมเนี่ย
ใช่
อ๋อไม่ได้ผมแดงอยู่ร่วมกันไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
พี่เต้แต่ว่าก่อนหน้านี้เขามีมาขอหรือว่ามีมาพูดคุยนะครับว่าเขาจะทำเป็นแบบ EP ของเป็นเวอร์ชันเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ มาเรียน
ให้เขาเถอะไม่ต้องขอหรอกลูกเอ้ย
แต่ว่ามันมีชาวเน็ต
จ้ะ
ว่าคุณเต้จะฟ้องหรือเปล่า
บางส่วนมันบอกว่าฟ้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยไม่หรอกมีทุกคน มีคนทำเยอะมากเลยสิ่งนี้แล้วก็มีคนทำไม่ใส่ใจกว่านี้ด้วยซ้ำไปอันนี้ในกรณีนี้เนี่ยเขาตั้งใจทำให้เขาทำงานเถอะทำมาหากินไปลูก
อ่า
ช่วยกันทำงานจ้ะ
แต่ถ้าเป็นไปได้คือเอาแม่ไป
ช่วยกันทำมาหากิน จ้ะ
พี่เต้ไปด้วย
ออกด้วย
อะไรนะ
ถ้าเป็นไปได้ต้องพี่เต้
ใช่ ถามดีกว่าเมื่อไหร่นาราจ้าลูก
ฝากถึงดาราเลยครับ
พี่เต้
เมื่อไหร่จะเชิญไป แต่เราต้องไปแบบว่าไม่ให้ใครรู้นะ
อ๋อ
ต้องแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจจะเป็น EP สุดท้าย
ไปแบบว่าก่อน final วง final อะไรก็ว่าไป ฉันดูแล้วเธอวิเคราะห์แบบว่าชัดเจนมากเลยสนุกดีสนุกดี
เออ
สนุก EP ล่าสุดสนุก
มี spoil EP ถัดไปไหมครับเพราะว่าล่าสุดเป็นมีมมากเล่นละคร7 วัน
เล่นเนี่ย
มีโฆษณาคันด้วยอะไรอย่างเงี้
พี่แพทเอง
ไฟลุกเลยทีเดียวก็
ย
มาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะ mentor คนไหนที่จะชนะ Master Class แล้วก็แคมเปญต่อไปเพราะว่ามันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมที่ลูกค้ากับเราเป็นคนตัดสินว่าแล้วใครจะเป็นคนชนะเพื่อที่ เขาจะไปต่อได้ในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง
แต่คิดว่า mentor แอนโทเนียจะเถียงคนอื่นว่าทันและเข้าใจในสิ่งที่
mentor แอนโทเนียจะพูดรู้เรื่องก่อนป่ะเอาอย่างนี้ก่อน mentor แอนโทเนีย
พูดให้รู้เรื่องก่อน
แต่นะเป็นคนตลกนะเอาจริงๆเป็นคนตลกจริงแล้วก็สมควรจะแบบ
EP แรกก็คืออะไรนะดอกไม้สี
จะลาเวนเดอร์สีอะไรก่อนลาเวนเดอร์สีอะไรก่อนซึ่งก็
เรื่องสีชมพู
ต้องเถียงเขาให้ทันบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แต่ก็ดีก็ดีขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆก็หลายนำอยู่เพลิงพระนางกันทีเดียว
แต่เขาก็สู้นะ
มาริยาค่ะเพราะว่า
ไม่
บางโหมดอะค่ะเขาจะจริงจังมากเลย
จริงจังก็ดีแล้วให้มีคนจริงจังบ้าง ให้มีคนจริงจังบ้างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่แบบว่าแซบเราต้องแซบทุกเบอร์ ค่ะ
พี่แพน
ฝาก
ค่ะ
ขอพี่แพนนิดนึง
ค่ะ
พี่แพ
พี่แพน
พี่แพนว่าไงหนู
นเพราะว่ามันเป็นหลายๆคนก็คือเข้ารอแล้วกลับมันพี่แพนเพิ่งจะมาทุบใคร้จะอยู่ก็อยู่
ขยี จนไฟลุกแล้วขยี้
ใครจะอยู่ก็อยู่พี่ไม่อยู่ค่ะ
ใครจะอยู่กับอยู่ในห้องดำกับน้องพี่ไม่อยู่นะคะ
เออ
พี่ขอไปก่อน
พี่เต้ก็ฟังถามถึงเรื่องชุดอันนี้เขาขนมาเองของเขาหรอหรือว่า
มาเองเขาก็สู้สุดฤทธิ์แหละ
ตกใจไหมคะว่าวันนั้น
เราเตรียมให้แต่ว่าไม่พอใจไง
อ๋อ
ไม่พอใจไงต้องแบบ ชุดดำห้องดำในตำนานและเป็นชุดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นชุดที่
พี่เต้อึ้งไหมคะเห็นแล้วอึ้งไหม
ฮะเห็นแล้วอึ้งเหมือนกันอะไรเอ่ยแดงๆกองอยู่ตรงนั้น
Finale เออ
เดินผ่านไปแล้วเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยากให้แอนโทเนียเอาพระแม่ธรณีมาไหมครับ
ก็คุยกันอยู่นะ
เออ
นางต้องแบบว่า
เขามาขยับใหญ่
สู้ชีแล้วซึ่งก็ต้องรอดูว่านางจะชนะหรือเปล่า
ตอนนี้ยังมา
โอเค
โอเค
รอชม
อ่ะพี่เต้ฝากนิดนึงค่ะ
เออ
EP ต่อไปค่ะ
ค่ะ EP ต่อไปนะครับก็จริงๆฝากสำหรับ The Face Thailand Season 6 เลยว่าให้ดูกันเยอะๆแล้วก็ ส่งข้อความส่งคอมเมนต์มาหาเราเยอะๆเราก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือเราอยากทำงานต่อแล้วเพราะว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าทำแล้ว มีความสุขที่จะทำนะครับก็ เป็นกำลังใจให้เราทุกๆคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เต้พูดจบปุ๊บ
พี่เจอกันนะคะพี่เต้